มันน่ะเนาะ
มันก็บ่ได้
เออ
ได้มาแล้วคือให้บอกเขาไปเฮ็ด กูบอกแล้วกูจะไปหามาเดี๋ยวมันกูยากกูบ่เฮ็ดเด้อแต่ว่าเฮ็ดอีหลี อยู่ในถัง
มันเดือดปลาอย่างปลาตะเพียน
อืม น้ำใจได้ไปแต่เพียงไงให้เอาไปให้บอกบัวล่ะเฮ็ดกินโลดเฮ็ดเอากินโลดว่า
มันไข่บ่
บ่ ทันไข่ ปลาหนานี่ปลาหนานี่ยังเอาไข่
ฮะ
มันเด็ก
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนึ่งกินตำแก้วไม่เจ้าแซ่บ
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
กินน้ำอยู่
กินปลาทูแบบ มันกลางหลาย บ่อยาก ปลาทูกินตัวน้อยๆ ตัวใหญ่ๆเด็กน้อยมันก็บ่กินนะ มันว่าเนี่ยบ่แซ่บ
แข็ง
อืม มันพากันกินตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆเหลี่ยมๆ
อืม อย่างนี้เข่ง20เข่ง5 25 35
ตัวใหญ่บ่แซ่บ
บักโอ้กินหมดแล้วติ
อืม
มันเลย
อีสีแหล่เอิ้นอยู่
นี่แหละเออตัวมันกินแล้ว
ข่อย
กินแบบเดียวมันกินเลยเหรอ
หงุดหงิดแม่วินข่อยหงุดหงิดขาข่อย
ฮะ
ข่อยบ่ได้ดังใจ นอนก็ยาก
โอ้ยนี่ปวดแขนอยู่นี่
ไว้นอนก็เดียว
ตัดเขียวเฮ็ดซื่อๆเด้นี่ เออเนี่ย
บ่ได้กินเนาะ
คืออันนั้นเป็นจั่งใดหั่น
โอ้ย
เครื่องสเปรย์ดีบ่
ดีบ่
ดี ดีอยู่ขีดมันก็
ข้อยว่าสิไปซื้อ
คือโหลด60 บาทนี่
อืม ว่าสิไปซื้ออยู่มื้อแลงไอ้กบบอกอยู่ว่าฉันไปซื้ออันนี้แนวฉีดสเปรย์อันนี้มาให้พี่คม
เดี๋ยวอีกหลอดนึงก็สิขีดมาแล้ว
นั่นแหละข้อยว่าสิไปซื้อ
มันได้หลายมืออยู่ดอกมันได้หลายขา
อืม
อืม
แต่บ่ขีดหลาย
อืม
ขีดหมองมัน
ก็จุดสมองเขาเจ็บเขานี่แหล้ว
ตึงมันหยัง
มื้อแลงนั้นไปซื้อ ไปซื้อเอง
มันเป็นอหย่างมันบ่ซบจักเสียไปบีบสามเที่ยก็พอดีเลยพอโดนๆไปก็เป็นอีกแหละ
เขาเป็นคือเก่า
นี่นี่นี่
อืม
ไปบีบมื้อน่ะให้นั่นบีบให้
ก็มันก็บ่หายนั่นเนี่ย
บ่หายนี่คือกันนี่
แต่ว่าเว้าก็เว้า
ถ้าฉีดยาก็บ่หาย
ยกนี่ก็บ่ได้เด้
เนี่ยบอกจอบเฮ็ดดีนี่ของข่อย
เรามันมาเสร็จแล้ว
ยกกับบ่ได้อันนั้นนั่นกับบ่ได้นอนกับบ่ได้กลางคืนน่ะบัดนี้มันเฮ็ดให้
นี่ล่ะยกบ่ได้เด้ บ่ ปวด
มันเป็นอันหึงผือมันเฮ็ดออก
ผู้ใดใหญ่ผู้ใด
เงียบจอบ
โอ้
ยายผมเดี๋ยวไปเฮ็ด
แขนข่อยแต่กี้สินอนได้อยู่
นี่เราปวดอยู่นี่ ยกก็บ่ได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่
เอาสเปรย์มาฉีด กินยา อัน ดีไว้น้ำเทื่อละเม็ด
โอ้ย
น้ำมันขึ้นกินเม็ดเดียวพอกินมือละเม็ดอ่ะ
เออ
จักสิไปหมอทางไหนหมอทางไหนบ่ดีก็ไปหามาหมดล่ะ
นะก็คือเราไปฉีดยาของ
อืมยังยังอยู่
ยังว่ายังอยู่ นี่
เนี่ยจับข่อยตึงๆข่อยยอมรับดิ
บ้านสว่างว่าดีก็ไป
ไอ้สู้เฮ็ดให้กินแต่คน
อืมมันคายออก
จนว่า
แต่ก่อนยกแขนบ่ขึ้นซ้ำเลยเนาะ
อืม
ได้ซ้ำนี่
เอายกแขนนอนบ่ได้ปวดอยู่ไรเนี่ย นั่งยุ่งที่กับปวดบัดนี้มันเฮ็ดให้
ตัวทำใหม่
อยู่ได้
มันคุณซ้อนบอกเอ็ดนู่นน่ะ
เออมันบอกให้ฟังอยู่
เฮ็ดให้
เมื่อนั้นข่อยให้มัน400พุ่นน่ะ
อืม แม่น
มันเฮ็ดโดนหลายอ่ะ
มันเว้าอยู่ เดี๋ยวผมให้400
ไปให้เลย มันเฮ็ดดีตึ้งเอาอัน
แล้วก็ ผู้นกบอก
ฮ้อนๆน่ะ
เออ
มือท้ามาน่ะเออแล้วก็อันแนวอัน
หมุนมันเฮ็ดให้
นี่ ที่เป็นผู้นั่นที่ว่าบอกนกบอกมือท้ามาก็บ่ได้นี่ บ่ได้มาจำมาอย่างนี้บ่บอกเอ็ด
ข่อยว่าอีหล่ามาพุ่นละเดี๋ยวเนี่ยหาเงินกลับมาอีกให้มัน มันปวดออกมันเฮ็ดออกให้ข่อย มันปวดหมองไหนบ่แล่นตำหมองนี้ข่อยว่ามันแข็งข่อยสิหลุดมันตึง มันว่ามันฝังเนี่ยอยู่เปียง
แม่นมันฝัง
เส้นฝัง
ของฉันคือกัน มันเอาของฉันออกจน
มันเฮ็ดว่าซั่น จนเหี่ยแตก
เฮ็ดจนว่า เจ็บกระทนเอาหั่นเด้ข่อยว่า
เออ ไปทนเอาแล้ว
เออเจ็บข่อยก็ทนเอาเด้น่ะก็
เดี๋ยวมาไป
นี่ใครตัว
มันมา 27
นี่แล้ว
มันบ่นวดซุ่มสี่ซุ่มแปด
นี่ 29
อืม
เด้มันค่อยไล่ไปเรื่อยๆ
แม่นมันไล่ก่อน เอาอีสูก็ยังไอ้สูอัน มันใหญ่ไรก็ยังว่า
มีไร วันนั้นว่าสิมานวดซอย
มานวด
เอาหลานมามันก็นวดบ่ได้ตัว เขาบอกจะไป
มันก็แล่นขึ้นแล่นสูง
เรียนเป็นไม่ใช่ไรไอ้คือว่าโอ้ย
มันค่ะ ก็นอนเล่าดอก
แม่น
ยอมรับ
แม่น
บ่ให้เรานั่นจังไดเนาะ เดี๋ยวมันยังเป็นคนอยู่
แม่นแม่น
มันเกลียดมันดัก มันก็อดเอาสิกัดแขวไหลระวังแขวปลอมมันแตกเลย ค่อยบ่เป็นหยังดอกเฒ่าเขาสิซอกตายโลด
แม่น
ซอกตายอื่นแล้วหลานก็บอกบ่ฟัง แล้วตะกี้ก็ยอมแม่เนาะไม่ยกมือน่ะ
อืม
เออ
มึนคักมึนแน่ มันบ่อยู่ซื่อๆ แล้วเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดเจ้าของก็ให้
โยมขึ้นอืม
เออ
ให้กะไงแต่ว่าดื้อใครบ่
เออ
<laughs> กูยืมจักมือแหน่ซั่นดอก
ทั้งโยมทั้งนี่ขึ้นแล้วเฮ็ดไว้เดี๋ยว
เออ ยืมจักมือดูหลานนี่ซั่นดอก
สิมานวดอีกอยู่พุทธว่าสิบอกอีแป้งขายของมันสิมาได้จังได จังไปเฮ็ดอีกนั่นน่ะเฮ็ดให้มัน
ว่ามันบ่แซ่บได้แม่วินข่อยกินข้าวบ่แซ่บข่อยหงุดหงิด ยามมื้อแลงข่อยยังบ่ได้กินข่อยบ่อยากข่อยกินแค่ว่าให้กินยาซื่อๆ
นี่บ่ ข้อยกินข้าว
ข่อยกั้นใจกินซื่อๆ
ถ้วยน้อยๆหางแก้วบ่หมดนะแจ๋ว
มื้อคืนข่อยหุงข้าวแล้วข่อยบ่ได้กินจักคำข่อยก็อยู่หม้อข้าวนั่นล่ะ เอาว่าเอากูก็เป็นบ้านอนลืมกินข้าวนอนเลย
เออ อืม
กินยาแล้ว
โอ้ย ฉันกินบ่แซ่บให้กันเด็กกินบ่ได้กินยาให้กันเอานอนถามไปวินเสียงบักก๋วยเตี๋ยวน้อยเดียวให้ไปวินเฮ็ดให้ยังบ่หมด
เพราะนั้น ตายกูตาย เว้าอยู่ผู้เดียว
ที่นาเขาว่าฉันนี่เอ้าคือมาจอยแต่เพราะว่าผู้น้อยแต่ว่าหั่นโอ้ยคนก็กินข้าวบ่แซ่บแล้วก็บ่สำบายนำเนาะ
ตายไว้เขาว่าปากคือจอยโอ๊ยข่อยบ่สบายข่อยบ่สบายโตขาข่อยบ่ดี
อือ
ข่อยลุกเลย ถีบรถว่าเป็นหยังได้ย้ำยางมันตึง
อืม
มองขาบับ
นี่แหละเห็นบ่
แต่ว่าฉีดมานี่ใคร
เห็นบ่ แขน
ตะกี้ข่อยเป็นปวดไปบินยามมื้อคืนข่อยว่าเป็นข่อยแขนสิหลุดออกนอนก็บ่ได้นอน
ปวดปวด นี่แล้ว นอนก็บ่ได้นอนเด้
นั่นคือกันตัว
โอ้
ปวดหลาย
ยตาย
จะว่าฉันแขนฉันสิหลุด
ข่อยยังว่าโอ้ยคันมัน
ปวด น้ำตาแตกน้ำตาแตน
บ่เฮ็ดให้กูตายแท้ซั่นดอก ไม่ไก่ตัวอื่นเขาสิไปกรุงเทพแล้วเด้อก็เฝ้าไปเอานำโลดซั่นแหล้ว บ่เสียดายหอดเงินเดียว มันลงมันนั่นเนาะมันเผาตึงมันแขน
แม่นอืม
บัดกลางคืนก็เด็ดเนาะพ่อมาบัด
ถ้าซ้ำอีกแห้งสินี่
พ่อมาแมนมันไปพุ่นก่อนบัดนี้
เอา
ว่าอาทิตย์หนึงจังสิไปซ้ำซั่นเด้
อืม
ก็พอดีล่ะเข้ามา
ว่าไป บัดนี้อัน
ไม่ไหวไหม โอ้มึงอิ่ม
อยากตายเนาะ
อืม
กูไหวอยู่โอ้
อือ
กูไหวอยู่ไปเลย
ก็มีผู้ซอย
หาความกินนั่น
บอกคอยบ่ไหว
กูไหวอยู่วะติ
เออไปกูไหวอยู่ไปแม่ บ่ เออจะตัดกิน
มันบ่สุดขีดข่อย
เออ
บ่นอกดอกข่อยบ่เฮ็ด ข่อยสุดขีดข่อยจังลุก ออกเลยว่ะ
โอ้สุดยอด โอ้ยกินที่ใดก็เที่ยวนั้น
ลืมยาย แรก
จ้า
40 ลองเอาไปในก่อน
หยิบรถว่าเป็นหยังดอกเวลายางอ่ะมันยางวัฒนัด
แม่น
มันอยู่หัวเข่ามันลำ
เอาอีแจ๋วแฮงยางบ่ได้
แม่มันอยู่หัวเขา
ก๊อกแก๊ก
อืม
คือสิโอ๊ยมันหาเทียมมันหลุดออกหาเทียมมันแทงอีกก็เลยระวังเจ้าของล่ะก็เลยบ่
เอาโห เออมันไปยังมันบ่ไป
ไปแล้วมันไปมา
ยางเร็วก็เลยหงุดหงิด
แม่ฉันยังจากแล้วเขาเคยยังเร็วนี่แม่น
แล้ว
เขาเคยเฮ็ดเวียกเร็ว
บ่ล่ะ ฉันคือกันเนี่ย
ตะกี้แลนขึ้นแลนลงทุกเฮียนได้แลนลงแลนขึ้นแลนลงแลนขึ้น
นี่
ฉันก็
ใส่ใส่
แม่งมาเดินแบบจู้จ้าจู้จ้าไปโอ้ยปานเด็ก
โอ้
โอ้ย
น้อยหัดเดินเนาะ
ดีตัวผู้สาวเขาเอิ่นหาไหม
จมอยู่ผู้เดียว
อืม
เออ
แต่บ่แม่นอีแถว
เออวิ่งแต่กูเนี่ยกูวิ่งได้เลยผู้สาวเนี่ย
จะแม่นเนาะ
มึงว่ามึงรอเรียกได้กู
เออ
รอเลือด
มีอารมณ์ไป
ไปดอกเขา
อ่า
ส่งของทันเหนื่อยเขาจักบาท
เอามือนั่นเด้อันเจ้าว่าอัน มันนวดเนี่ย เขาไอ้นี่ข่อยบ่นวดเพราะว่าเจ้านวดอยู่มันเฮ็ดโดน
โอ้ยบ่แม่น2 ชั่วโมงตีข่อยจนว่า
ว้าย 2 ชั่วโมงกว่าพุ่นแล้วเออมันเฮ็ดอ่ะ
จัก ฮอดข่อยว่าเกือบ3 ชั่วโมงพุ่นล่ะ
ดูตัวเฮ้ย
ฉันว่า
ป๊า
ที่
ดมันนวดคัก
ว่าเดี๋ยวจะนวดให้ย่าแต๋วสั่นเดี๋ยวถึงนวดสั่นดอก
พี่อ๋อก็ขายดี
อืม
ขายเท่าใดก็หมด
อืม
เบิดแต่บ่ทันสับพุ่นก็มี
อืม
ก็แม่นเขาว่าดี
แม่น
เรานั่ง
แล้วของสดทุกมื้อเนาะ
มาขายเดี๋ยวนี้
อืม บ่มีเหลือว่าติ
บ่
บ่เหลือ
บ่เหลือ
อืม
หมูหา
ขายดี
กล่องหกกล่องก็เบิด
มันยังว่าสิขยายร้านอีกอยู่
เนื้อ หากล่องหกกล่องก็เบิด
เออ
เนื้อหั่นทุกมื้อเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้ แม่นเดี๋ยวนี้มันขายตะกี้อยู่หม่องนี้มันสิเด้เจแม่นบ่หม่องบ้านวิโรจน์
มันแคบ
มันแคบมันหาหม่องให้เขานี่บ่มี
แล้วนี่ มันก็เลยสำบายว่ามันกลัว
คืออืดหลาย ทั้งเขา
ใส่ข้าวพร้อม
ที่พวกเราแบบนะ
เอาไม้สีฟันมาจากสองอันดูเหรอ
เขาก็ใส่เขาพร้อม
จะหาว่ามือสีตาปากมือสีกับมือ หาว่าเพิ่น ไปไล่เพิ่น
เอากินแล้วคือว่าพากันเก็บ
เย็บอีหยังอีล่ะ
เก็บแก้ว
เจ้าคือ กินเล่นกินหัวใส่ยายแต๋ว เจ้าว่าจะเป็นเจ้าของร้านเนี่ย
แม่น
กินนั่น มันสิอิ่มหรอกใส่เข่าพร้อม
ทักหมดแล้ว กินเลยกินหลาย
ผักกระใส่ตั้งสองกระจาด
ๆกินนี่มันเร็วแรงเลย
พอยังอยู่แล้ว กินแค่ นี่เป็น เราก็กินสลัดไป เราต้องมาละพากิน
มามามา ตัว
เขาก็หากินถึงหมองแล้วนี่หว่า ยังไม่อยู่หมองนี้ยังคนหลาย
ใช่
ขยายออกกันหลาย โต๊ะ
มันเป็นยังต้องกวง
โอ้ย
ผู้เฒ่ามึงไปไส ไม่ยิ่งไหม
ผู้เฒ่ามันจะไปไสก็อยู่บ้าน
ผมมีโครงการไปเที่ยวพามไปเที่ยว
เอาไปลูกเขาก็สิพาไปดอก
ปีใหม่ใกล้ปีใหม่รถติดเด้ เนี่ย26 ธันวาเนี่ยก็ที่ ไปกันอีกโอ้
ไปหยัง
แข่งกีฬา โอ้ยวันนี้รถ
เอาสิปีใหม่แล้วเนาะ
นั่นแหละรถทยอยลงเนี่ย
เขาก็ไปแข่งกีฬาแบบทุกปีตัว
เออ
แต่บอกจับอยู่นี่ แต่สมัยบอกจับอยู่ก็ไป
เว้นก็ได้ ไปบ่มีหยังไปกินเหล้าเมายาซื่อ